บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ต้องการให้อภัยจากแม่ การขาดการสะสมหมายความถึงข้าหรือไม่จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลที่อยู่ถัดจากเขานั้นทำอะไรไม่ถูก จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่เขามาที่นี่กับจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์อมตะเขาคิดว่าถ้าเขาได้ใช้พลังของแหล่งที่มาของเขาเพื่อช่วยไม่กงจือปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ถ้าเป็นอย่างนั้นเธอจะยอมรับเขาได้หรือไม่ในเวลานี้ คำสั่งของจักรพรรดิอสูรอมตะที่สั่งสอนไม่กงจือนั้นเสร็จสิ้นแล้วและจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ก็พูดอย่างอ่อนโยนว่าแม้ว่าซีโมจะทำเรื่องโง่ๆบางอย่างในตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักแม่ของเจ้าแต่สำหรับเผ่าพันธุ์เพื่อให้วงตระกูลของฟีนิกซ์คริสตัลมีจักรพรรดิเขามีหน้าที่ดังนั้นอย่าเกลียดเขาไม่ว่าอย่างไรเขาก็เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดเจ้าเช่นกันถ้าไม่มีเขาเจ้าก็ไม่สามารถเกิดที่โลกนี้ได้ ไม่กงจือหันไปมองจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่พ่อและลูกสาวมองหน้ากันไม่กงจือรีบหลบสายตาของเธอและกล่าวว่าถ้าแม่ให้อภัยข้าก็จะยอมรับท่านเช่นกัน สำหรับจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่อารมณ์ของไม่กงจือนั้นซับซ้อนครั้งหนึ่งเธอเกลียดเขาจนสุดขั้วเพราะจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่บีบบังคับเผ่าอสูรนกยูงและแม้กระทั่งทำให้ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ตาย แต่ตอนนี้ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ฟื้นคืนชีพแล้วและเขาก็เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดเธอ เธอเกลียดเขาไหมไม่กงจือรู้สึกดีในใจของเธออย่างไรก็ตามเธอต้องคำนึงถึงความรู้สึกของแม่ด้วยก่อนที่แม่จะยกโทษให้ได้เธอคงให้อภัยพ่อไม่ได้อย่างแน่นอน อืมใช่ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ขอโทษแม่ของเจ้าเธอยังคงอยู่ในเมืองเคเรหลี่ใช่ไหมจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเร่งรีบ ไม่กงจือกล่าวว่าแม่อาจจะมาอยู่เคียงข้างท่านตาในภายหลังเพื่อให้เกียรติท่านตา ซูฉินกำลังมาที่ราชสำนักหรือไม่ดวงตาของจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลเป็นประกายและเขาหันไปมองที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ฮึมจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวคำรามอย่างเย็นชา จักรพรรดิอสูรอมตะกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นค่อยคุยกันเสี่ยวไม่ปู่จะกลับก่อนการมาของวันนี้จ่ายแพงไปหน่อยและข้าต้องเก็บตัวสักพัก ผ่านการปลุกของสายเลือดของเจ้าในวันนี้ข้าค้นพบว่าเผ่าอสูรฟีนิกซ์และนกยูงจริงๆแล้วสายเลือดของเผ่าอสูรมีความเหมาะสมกันมาก ทั้งสองตระกูลไม่ควรเป็นศัตรูและต่อสู้กันในอนาคตเราสามารถพยายามสื่อสารให้มากขึ้นและลดการแยกจากกัน ท่านพูดถูกข้าก็รู้สึกเช่นกันไม่กงจือพยักหน้าเธอเกือบจะรวมเข้ากับสุดยอดสายเลือดเธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนโดยธรรมชาติแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่เผ่าอสูรนกยูงและเผ่าอสูรฟีนิกซ์จะมีสองสายเลือดในเวลาเดียวกัน หากเผ่าอสูรนกยูงและเผ่าอสูรฟีนิกซ์ร่วมมือกันในการต่อสู้พลังของสายเลือดจะเติมเต็มซึ่งกันและกันส่งผลให้พลังที่แข็งแกร่งมีมากขึ้นไม่น่าจะมีปัญหามันเหมือนกับความร่วมมือระหว่างกลุ่มแก่นแท้ของดอกทานตะวันที่แผดเผาและกลุ่มแก่นแท้ของดอกจันนิรา ข้าจะศึกษารายละเอียดเมื่อกลับไปเจ้าสามารถนำเผ่าอสูรนกยูงมาที่เมืองฟีนิกซ์เพื่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลาจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้ม โอเค พี่ไปหูงั้นผมไปก่อนจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่กระตือรือร้นที่จะกลับไปรักษาต้นกำเนิดของเขา ตระกูลฟีนิกซ์มีสมบัติมากมายจากสวรรค์และโลกและเขาจำเป็นต้องใช้มันโดยเร็วเพื่อเสริมการบริโภคครั้งก่อนของเขาให้ได้มากที่สุด จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่ลูกสาวของเขาอย่างไม่เต็มใจและไม่กงจือก็ทักทายเขาเล็กน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าใกล้ แต่สำหรับเขาเขาพอใจแล้วอย่างน้อยลูกสาวของเขาก็ไม่ปฏิเสธเขาและตอนนี้เธอได้ปลุกสายเลือดของเผ่าอสูรฟีนิกซ์ให้ตื่นขึ้นแล้วทุกอย่างรอจนกว่าเขาจะได้พบภรรยาของเขาก่อน จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลฟีนิกซ์ทั้งสองจากไปและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรสชาติบางอย่างทำไมเจ้าถึงยังยอมรับปู่ได้ ไม่กงจือพูดด้วยท่าทางแปลกๆเสี่ยวซานขอให้ข้าทำเช่นนี้ ท่านสามารถชำระบัญชีกับเขาได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวตกตะลึงครู่หนึ่งในวินาทีต่อมาแสงสีเงินก็วุบวับเสี่ยวซานเข้ามาในห้องแล้วอดหัวเราะไม่ได้ ทำไมเจ้าถึงทรยศข้าโดยตรงมันไม่ใช่การสูญเสียสำหรับเจ้าอย่างแน่นอนที่จะมีปู่คนนี้ได้ เมื่อเจ้าเป็นจักรพรรดิในอนาคตเจ้าจะไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่ว่าเจ้าเป็นมนุษย์ได้อย่างแน่นอน นับประสาการล้างสายเลือดมนุษย์จึงต้องมีการต่อต้านอย่างมากการต่อต้านของสารบรรพบุรุษคือจักรพรรดิไม่ใช่หรือ ยิ่งจักรพรรดิสนับสนุนมากโอกาสที่เจ้าจะประสบความสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์เพลิงอมตะเป็นพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจักรพรรดิอสูร ด้วยการสนับสนุนของเขาอัตราความสำเร็จจะสูงขึ้นตามธรรมชาติยิ่งไปกว่านั้นเจ้ามีสายเลือดของเขาอยู่แล้ว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวพยักหน้าและกล่าวว่าเขาพูดถูกยังมีจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แปดองค์ในอาณาจักรเทียนอยู่และเราสามคนจะสนับสนุนเจ้าอย่างแน่นอน หากเจ้าสามารถหาความร่วมมือได้อีกหนึ่งหรือสองคนจิ้งจอกสวรรค์จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้า อย่างไรก็ตามการทดสอบของจักรพรรดิอาณาจักรไตเฉินก็จะเข้าร่วมด้วย ดังนั้นจักรพรรดิทั้งเจ็ดจึงต้องเห็นด้วย เราไม่สามารถตัดสินใจขั้นสุดท้ายเพียงลำพังได้ ตอนนี้จักรพรรดิองค์แรกในฝ่ายเราล้มลงแล้ว ความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายถูกปรับระดับพร้อมกันไม่เหมือนเมื่อก่อน พวกเขาสามารถปราบปรามอีกฝ่ายได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นความเป็นไปได้ที่จะตกลงให้เจ้าได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นจักรพรรดิจึงน้อยมาก และการมีจักรพรรดิผู้มีความสามารถโดดเด่นเช่นเจ้าอีกองค์หนึ่งผลกระทบต่อพวกเขาก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากไม่กงจือกล่าวว่าจะใช้เวลาคิดถึงความซับซ้อนนี้ในภายหลัง อย่างที่ท่านพูดดูเหมือนว่าข้าจะเป็นจักรพรรดิในไม่ช้าในอนาคตเสี่ยวซานละเขาจะช่วยข้าวางแผนอย่างแน่นอน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หัวเราะและกล่าวว่าเจ้ามีความมั่นใจในตัวเขามากกว่าที่เจ้ามีในตัวเองไม่กงจือพอยักหน้าราวกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าแล้วข้าจะดูว่าเสี่ยวซานจะทำอะไรให้เจ้าบ้าง เสี่ยวซานยิ้มและไม่พูดอะไร นอกจากการฝึกฝนในสมัยนี้แล้วเขายังได้คิดอีกด้วยว่าคิดถึงอนาคตของมนุษยชาติแต่เขากลับมั่นใจในตัวเองและไม่กงจือสำหรับเขาส่วนที่ยากที่สุดคือมหันตภัยเก้าสวรรค์สิบแผ่นดินซึ่งเป็นการชนกับโลกหลังจากระดับนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก เพราะหลังจากการฝ่าด่านสถานะศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกเติมด้วยจิตสำนึกแห่งสวรรค์อีกครั้ง แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ราชาแห่งเทพเจ้าที่เขาเคยเป็นแต่เขาก็ยังเป็นรุ่นเริ่มต้นของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลบนโลกใบนี้ นอกจากเขาแล้วไม่มีใครรู้ว่าตำแหน่งของเหล่าทวยเทพมีความสำคัญเพียงใดนับประสาว่าจะใช้อย่างไร ไม่กงจือกล่าวว่าท่านตากำหนดเวลาหนึ่งร้อยวันใกล้เข้ามาแล้วหลังจากที่ข้ากลับไปข้าจะให้แม่มาหาท่าน เสี่ยวซานกล่าวว่าฝ่าบาทรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝ่ายจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ตอนนี้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวส่ายหัวและกล่าวว่าตั้งแต่เขาไปที่เมืองเคเรหลีครั้งล่าสุดเขาถอยกลับ เมื่อเขากลับมาราวกับว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนตลอดเวลาภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ก็ปิดเช่นกันและห้ามปีนเขา ผลกระทบของเหตุการณ์สุดท้ายในวังจิ้งจอกสวรรค์น่าจะค่อนข้างใหญ่และเขาต้องการเวลาเพื่อจัดการกับมัน เจ้าคงกังวลว่าเมื่อกลับจะถูกขัดขวางไม่ต้องกังวลมันไม่ควรมีอย่าพูดว่าจะจากไปโดยเคลื่อนย้ายตอนนี้มีผู้พิทักษ์ราชสำนักอีกสองคนคือจักรพรรดิทั้งสองฟีนิกซ์อมตะและฟีนิกซ์คริสตัลเขาทำอะไรเพื่อพวกเจ้า เสี่ยวซานพยักหน้าและกล่าวว่าก่อนที่ข้าจะจากไปข้าวางแผนที่จะไปเยี่ยมจักรพรรดิอสูรแห่งดาบผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าเจ้าต้องการที่จะชนะใจเขาเหนือกว่านั้นเขาเป็นคนที่แปลกในหมู่จักรพรรดิพลังงานทั้งหมดของเขาอยู่ที่การศึกษาดาบของเขาเองและเขาไม่สนใจแม้แต่ความยากจนของอสูรกระเรียนมงกุฎแดง เขายังขายดาบของบรรพบุรุษตัดสินจากเขาผลงานครั้งที่แล้วน่าประทับใจมากแต่อย่าคาดหวังกับเขามากไป สาเหตุส่วนใหญ่ที่เขาเต็มใจจะช่วยเจ้าก็เพราะเจ้าได้เอาดาบศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา เขามีตัวตนอยู่อย่างไร้อารมณ์อารมณ์ทั้งหมดของเขาจดจ่ออยู่ที่ดาบของเขาเองในบรรดาจักรพรรดิหลายๆองค์ที่ข้ามองผ่านความแข็งแกร่งไม่ได้และเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น แม้ว่าอันดับจะต่ำแต่อย่าประมาทเขา